มาสู่ช่วงที่สามของรายการถือว่าเป็นช่วงของข่าวเด่นบจนะซึ่งทางด้านของทีมข่าวเองมีการรวบรวมนะฮะในแง่มาสองข่าวถือว่าเป็นเรื่องราวที่มีความน่าสนใจนะครับเริ่มจากข่าวแรกนะครับถือว่าเป็น คนที่ชอบ ไอ พี โอ น่าจะ ติดตามนะข้อมูลข่าวสารนะเริ่มจาก Asset ไว้นะเคาะราคา ไอ พี โอ ที่ เก้าบาทแปดสิบสองสตางค์ต่อหุ้นนะเข้าเทรดในเซ็ตนะยี่สิบแปดเมษายนนี้นะนางยอดฤดีนะฮะสันตติกุลนะรองกรรมการผู้อำนวยการหัวหน้าสายงานตลาดทุนนะบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสในฐานะผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายนะหุ้นสามัญของบริษัท Asset ไว้จำกัดมหาชนหรือว่า เอ เอส ดับเบิลยู นะเปิดเผยว่านะได้มีการกำหนดราคาเสนอขายหุ้นสามัญให้กับประชาชนทั่วไปครั้งแรกหรือ ไอ พี โอ นะจำนวน สองร้อยหก ล้านหุ้นนะครับมูลค่าที่ตาไว้หุ้นละ หนึ่ง บาทนะครับราคาเสนอขายนี่เรียกว่า อยู่ที่ เก้าบาทแปดสิบสอง ตังค์นะคิดเป็นอัตราส่วนราคากำไรต่อสุทธิต่อหุ้นนะหรือว่า พี อี ratio อยู่ที่ แปดจุดห้าสี่ เท่านะซึ่งถือเป็นระดับราคาที่เหมาะสมกับปัจจัยพื้นฐานโดยจะมีการเปิดจองซื้อนะของ Asset ไว้ในวันที่ สิบเก้า เมษายนจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนและคาดว่าจะสามารถเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้ในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกสี่ โดยใช้ชื่อในการซื้อขายในครั้งนี้ว่า เอ เอส ดับเบิลยู ซึ่งจะเข้า เทรดหรือเข้าซื้อขายในหมวดของพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นางยอดฤดียังกล่าวว่าการกำหนดราคาเสนอขาย ไอ พี โอ ที่ เก้าบาทแปดสิบสอง ตังค์ต่อหุ้นนี่คิดเป็น พี อี เพียงแค่ แปดจุดห้า เท่านะครับคำนวณจากผลประกอบการในปี สองห้าหกสาม เทียบกับ พี อี ของกลุ่มอุตสาหกรรมที่ สิบเอ็ด เท่านะคิดว่าให้ส่วนลดกับผู้ลงทุนประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งถือเป็นระดับราคาที่เหมาะสมสอดคล้องกับปัจจัยพื้นฐานซึ่ง เอ เอส ดับเบิลยู ถือเป็นหุ้นที่น่าลงทุนเป็นอย่างมากโดยเฉพาะหลังที่มีการลดโชว์นักลงทุนเนี่ยให้มีความเข้าใจธุรกิจและทราบถึงแนวโน้ม การดำเนินงานในอนาคตและซึ่งมีศักยภาพในการเติบโตอีกมากซึ่งทำให้ได้รับความสนใจได้ว่าอย่างคึกคักนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของสถาบันเองต้องบอกเลยว่ามียอดบุ๊กบิวเรียกว่าเกินกว่าที่จะสรรไปประมาณกว่า หก เท่านะนั่นคือทางด้านของคุณยอดฤดีนะมีการบอกว่าแหมจัดสรรให้เกินกว่า หก เท่านะครับในส่วนของคุณ กรมเชษฐ์นะครับวิพันธ์พงศ์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Asset ไว้นั่นด้วยว่าเปิดกล่าวว่านะบริษัทจะนำเงินที่ได้จากการเสนอขายหุ้น ไอ พี โอ ครั้งนี้จะนำไปพัฒนาโครงการนั้นมีการชำระคืนเงินกู้สถาบันการเงินและใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนซึ่งจะครอบคลุมถึงการเปิดตัวโครงการใหม่และการซื้อที่ดินเพื่อที่จะรองรับการเปิดโครงการใหม่เพิ่มเติมในอนาคตนะในปีนี้เตรียมที่จะเปิด หก โครงการใหม่นะต้องบอกเลยว่ามูลค่านี่ หนึ่งหมื่นแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับเรียกว่า ทางด้านของคุณกรุงเชษฐ์เองได้ว่าบอกว่าหลังจากที่เขาจะเข้าระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์นะฮะได้ทำให้สถานะการเงินของ Asset Y หรือว่า A เอ เอส ดับเบิลยู เนี่ยเรามีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะต้นทุนทางการเงินเนี่ยลดลง ซึ่งจะเป็นการยกระดับชื่อเสียงให้เป็นที่รู้จักและยอมรับในประเทศและเป็นการเพิ่มโอกาสในการเติบโตในอนาคตทำให้มั่นใจว่าจะสามารถสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับนักลงทุนในระยะยาวได้อย่างต่อเนื่องนะครับนี่คือข่าวเด่นบจข่าวแรกมาสู่ข่าวที่สองนะครับ ดีเฮาส์นะไตรมาสสองปีนี้เตรียมเปิดโครงการยูพาร์คนะนาย พงษ์นายพงษ์พจน์นะฮะเลิศลุงพรประธานเจ้าที่บริหารบริษัทดีเฮาส์พัฒนาจำกัดมหาชนหรือว่าดีเฮาส์นะเปิดเผยว่าในช่วงไตรมาสสองนี้บริษัทเตรียมจะลงทุนในโครงการนะฮะยูพาร์คบ้านจัดสรรบนเนื้อที่ สี่สิบ ไร่นะใกล้มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะจำนวน สองร้อยสี่สิบเก้า ยูนิตนะคิดเป็นมูลค่าโครงการในรวม หกร้อยเจ็ดจุดศูนย์เจ็ด ล้านบาท ซึ่งคาดว่าจะเปิดโอนได้ภายในปีนี้นะสำหรับไตรมาสแรกนะทางด้านของคุณพงษ์พจน์เองก็กล่าวว่านะว่าลูกค้าเนี่ยให้ความสนใจในการเข้าเยี่ยมโครงการนี้จำนวนมากส่งผลให้ยอดขายนี้เพิ่มขึ้นโดยบริษัทมี backlog ประมาณ สี่สิบ ล้านบาทคาดว่าจะทยอยรับรู้รายได้ในไตรมาสที่สองปีนี้ทั้งหมดนะครับสำหรับการที่ดีเฮาส์มีการจัดตั้งบริษัทย่อยนั่นคือ ดี Group Holding นะโดย ดี House ได้เข้าถือหุ้น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อจะดำเนินธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าธุรกิจค้าปลีกหรือลงทุนในธุรกิจอื่นนะปัจจุบันได้มีการเข้าไปซื้อกิจการนะ D Energy and Retail นะซึ่งในสัดส่วนในสัดส่วนนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะขณะนี้อยู่ระหว่างการยื่นเป็นผู้แทนจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมนะครับประเภทสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงและเตรียมขยายธุรกิจร้านค้าภายใน สถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงในพื้นที่ Mixed Use นั้นเพื่อที่จะสร้างรายได้ประจำนะอีกทั้งยังเป็นการกระจายที่มาของรายได้เพื่อจะสร้างโอกาสในการเติบโตให้กับบริษัทในระยะยาวซึ่งเป้าตั้งเป้าหมายว่าในปี สองห้าหกสี่ว่าปีนี้จะเติบโต สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือ ช่วงที่สามของรายการนั่นว่าเป็นช่วงของข่าวเด่นบจเรียกว่ามีทั้งหุ้น ไอ พี โอ นะครับเตรียมที่จะขายวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เราจะเข้าเทรดวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้และข่าวที่สองก็คือก็คือตัวของ ดี House นะผมเชื่อว่านักลงทุนคงได้รับข้อมูลข่าวสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดว่าชื่นชอบรายการกล้วยหอมกับกูรูฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE รวมถึงช่อง YouTube HOONINSIDE ด้วยถ้าเกิดว่าอยากติดตามข่าวสารแบบเรียลไทม์นะครับสามารถติดตามได้ที่ New Feed ในเว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม นะสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคราวหน้าสวัสดีครับผม